สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะเอาผักกาดดองเล็กๆ นี่ไปขายนะคะ ผักกาดที่เราหว่านไว้นะคะ เราเอามาดอง อร่อยมากๆ ทั้งกรอบทั้งหอม รสชาติดีมากๆ นะคะ กินเล่นๆ ก็ยังอร่อยเลย นี่ค่ะพี่น้อง ผักกาดที่กูรูหว่านที่หลังบ้านนะคะ ดองแค่ 2 คืนเหลืองหอมอร่อยมากเลย วิธีเราดองก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่เอาไปตากแดดให้มันสลบสักหน่อย แล้วก็มาคั้นใส่เกลือ ก็แค่นั้น ใส่เกลือ ใส่น้ำ ใส่ข้าวอะไรอย่างงี้ ก็แค่นั้นเอง ใส่โอ่งใส่ไหปิดฝาไว้ 2 คืน 3 คืนก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย แล้วก็หอมหอม เมื่อกี้กูรูกินไปกำหนึ่งแล้วนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก็อร่อย ไม่ต้องมีน้ำพริกจิ้มก็ยังอร่อยเลยนะคะ ผักกาดเขียวปลีเล็กหรือว่าผักฉุยฉายเนาะ ผักฉุยฉาย ผักกาดขิวที่เราหว่านหลังบ้านนี่นะคะ เอามาดองอร่อยมากเลยพี่น้อง มาชิมผักกาดดองด้วยกันนะคะ อร่อยจริงๆ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า กรอบๆ หอมๆ เปรี้ยวนิดๆ อร่อยมากเลย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ จะเอาผักใส่ถุงไปขายก่อนนะคะ